สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะกล้วยค่ะ
เนยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวสเวตเตอร์มี hood ผู้ชายนะคะลูกค้าค่ะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต ดี เอ ของเรานะคะกระสอบใหญ่ร้อยโลนะคะ ราคา หนึ่งหมื่น บาทนะคะลูกค้าค่ะจำนวนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวนะคะ ตกตัวหนึ่งประมาณ ห้าสิบห้า บาทค่ะ
อ่าใช่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยป้าสีสันนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
ดูใหม่มาก ดูแบบว่าดูผ้าค่อนข้างใหม่เลยนะคะ
อ่า
ลูกค้าคะแต่เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แต่ละตัวเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นสเวตเตอร์นะคะ
ป๊าด
มี hood ผู้ชายล้วนนะคะ แต่จริงๆแล้วผู้หญิงใส่ด้วยกันได้นะคะ
ค่ะ อ่าจริงๆแล้วใส่ได้นะคะ
พี่กล้วยจ๋า
โอ้นี่ของ Uniqlo นะคะ ลูกค้าค่ะ Uniqlo ก็มานะคะ ตัวแรกก็ Uniqlo มาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นทั้งแบบว่าสวมแบบของพี่กล้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบผ่าหน้าล้วนนะคะ
ค่ะ
เหมือนของเนยนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่า
อ่า
มี hood ทุกตัวแน่นอนนะคะ
ใช่ ค่ะ ก็คือมีหมวกทุกตัว อ้าวน่ารักแท้ตัวนี้ ลายน่ารักมากนะคะ ลูกค้าค่ะ อันนี้แบบว่ามีซิปนะคะ มีซิปรูดเนาะผ่าหน้าเนาะอ่ะตัวนี้นะค่ะ
ใช ค่ะ เอาจริงไซส์นะคะ พี่กล้วยจ๋าไซส์อยู่ประมาณไซส์
ค่ะ
M ไซส์ L นะคะค้ากันมาเลย S M L อ่า
อ่าค้าไซส์มาให้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยใส่ได้ทุกไซส์นะคะ มีทุกไซส์นะคะในนี้นะคะ
ใช่ค่ะ จริงๆ ตัวนี้เป็นของผู้ชายล้วนแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยใส่ด้วยกันได้เนาะเพราะว่าขอแค่ไซส์ใส่ด้วยกันได้นะคะ
ใช่
ลูกค้าจ๋าเพราะว่าตัวนี้คือใส่แบบว่ากันแดดกันลมได้เลยอ่าขับขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ
ค่ะ ได้ ค่ะ
ไปตลาดตลาดนะคะลูกค้าจ๋าสามารถใส่ได้เลยนะคะ
ค่ะ ไม่ต้องถึงกับหนาวมากนะคะลูกค้าคะใส่ได้อา
อา Uniqlo
Uniqlo Uniqlo
เอาต้นทุน ห้าสิบห้า บาทนะคะ ลูกค้าจ๋า Uniqlo นะคะ มีมานะคะ
มีค่ะมาเลยนะคะ พี่หยิบสี่ตัวห้าตัว Uniqlo ไปแล้วสามตัวนะคะเนี่ยค่ะ
โอ้แบรนด์ก็อาจจะมีคะมานะคะ
อ่ะ
ลูกค้าจ๋ามากน้อยก็แล้วแต่กระสอบนะคะ
ใช่
ตัวนี้เป็นสินค้าคัดเกรด
ค่ะ
A นะคะ ลูกค้าจ๋าอาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างประมาณ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะขาดเปื้อนดำอาจจะมีเจอบ้างนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะตามเกณฑ์ของบัคเราเลยนะคะอาจจะมีบ้างนะคะ
เอา Uniqlo อีกแล้วค่ะพี่กล้วยจ๋า
เยอะนะคะเอาตัวนี้ก็ยังเป็น Uniqlo อยู่นะคะลูกค้า
อ่า Uniqlo นะคะ ลูกค้าจ๋าแล้วด้านในเขาเป็นแบบว่าขนนุ่มด้วยอ่าคือแบบว่าใส่ได้เลยอ่า
อ่ะ ใช่ต่อเลย Uniqlo อีกแล้วค่ะ ลูกค้าขาป้าเจอเยอะมากนะคะที่ดูมา
เอา พี่กล้วยคะ
อ่ะยังไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยนะคะ
Uniqlo อ่า Uniqlo สี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวแล้วนะ
อ่า
<laughs> นี่นะ
ต่อเลยค่ะเนย
อ่ะ
อ่ะป้าลูกค้าค่ะ Uniqlo มาเยอะมากนะคะ ลูกค้าค่ะคุ้มมากๆเลยนะคะ ถ้าเข้าตามช็อปมือหนึ่งก็โอ้โหต่ำๆก็น่าจะมีหลักพันนะคะ ถ้าเซลล์แล้วก็น่าจะเจ็ดแปดร้อยอยู่นะคะ ลูกค้าค่ะแต่ว่าต้นทุนในกระสอบนี้ของเรานะคะห้าสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ
ใช่
ลูกค้าค่ะคุ้มมากนะคะ
พี่กล้วยค่ะเนยเจอไนกี้นะคะ
จี ยู อ่
ต้นทุนสุดคุ้มนะคะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ต้นทุน ห้าสิบห้า บาทนะคะ ตกต่อตัว ห้าสิบห้า บาทเจอไนกี้นะคะ
ป๊าด
Uniqlo เมื่อกี้อะไรนะคะพี่กล้วยคะ
อ่า จี ยู นะคะ เมื่อกี้
อ่าจียู
จียู
อ่าแล้วสวยด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าคือแบบว่าเอาไปขายทำราคาได้เลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอาจจะตัวละร้อยร้อยห้าสิบนะคะได้เลยนะคะ
ใช่
ลูกค้าจ๋าเพราะว่าวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นใส่ได้ผู้ใหญ่ใส่ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าคือใส่ได้ทุกโอกาสเลยนะคะเนาะไม่จำเป็นต้องเป็นหน้าหนาวก็สามารถใส่ได้นะคะ
ใช่นะคะ
Uniqlo อีกแล้วจ้า
ใส่คุมแดดคุมร้อนนะคะ ใส่เป็นแฟชั่นนะคะ เก๋ๆก็ได้นะคะ ลูกค้าขาใส่ได้ทุกฤดู ใส่ได้ทั้งปีว่างั้นนะคะ ขายได้ ขายได้ก็ขายได้ทั้งปีเลยเหมือนกันนะคะ ลูกค้าขา
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นสกรีนอ่า
ป๊าดต้นทุน ห้าสิบห้า บาทคุ้มมากนะคะ ลูกค้าขาสวยเลย
อ่าสวยๆมีมานะคะ เท่ๆมีมานะคะ เรียบๆมีคละมาเลยนะคะ
อ่ามีหมดนะคะ
ลูกค้าจ๋า
โอ้โหสหรัฐเราก็มา
อุ๊ย แก๊ปค่ะพี่กล้วยจ๋า
แก๊ปก็มาเหรอคะเนย
อ่าใช่ค่ะแก๊ปก็มานะคะ ลูกค้าจ๋าท่านใดสนใจนะคะ รีบ เอฟเลยนะคะ
ค่ะ
กระสอบนี้นะคะร้อยกิโลกรัมราคา หนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะคะอุ๊ยอันนี้น่ารักอ่ะ
โอ้อันนี้เป็นแฟชั่น
เท่ๆแฟชั่นเหมือนค่ะเสื้อเสื้อขอบอ่า
อ่า เสื้อขอบ เหมือนเสื้อขอบนะคะ ครึ่งตัว ครึ่งตัวนะคะ โชว์พุงนิดหน่อย โชว์ขี้โพนิดหน่อยนะคะ ลูกค้าคะ
อ่าคุ้มมากๆนะคะ ลูกค้าจ๋าใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะแบรนด์มีคละมาไซส์ก็เป็นไซส์คนไทยบ้านเราเลยอ่าไม่ได้เล็กมากไม่ได้ใหญ่มากนะคะ
ใช่ อ่า
ลูกค้าจ๋า
ไซส์เอเชียบ้านเราเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ คุ้มมากๆนะคะ ต้นทุนเพียงแค่ ห้าสิบห้า บาท ไปขายตัวละร้อยก็โอ้โห
อันนี้
คุ้มแล้วนะคะ ตัวละร้อยแต่ว่าไม่แนะนำค่ะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอร้อยห้าสิบก่อน ร้อยห้าสิบ ร้อยเก้าเก้านะคะ ถ้าตัวไหนแบรนด์ก็คือขายอัพแพงขึ้นกว่านี้หน่อยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคือแบบว่าขายได้เลยนะคะเนาะตามท้องตลาดก็ได้นะคะ
อุ้ยสวย
หรือว่า
ค่ะ
ท่านใดแบบว่าตลาดออนไลน์นะคะไลฟ์ส่งไลฟ์สดนะคะ ลูกค้าจ๋าได้เลยอ่า
ได้เหมือนกันนะคะสวยๆ คุ้มๆกันเลยทีเดียว อ่ะ จี ยู ก็มีมาอีกแล้วนะคะ ทั้ง Uniqlo Nike จี ยู นะคะ ป๊าดหลากหลายแบรนด์นะคะ ลูกค้าค่ะ
อันนี้ค่ะ Uniqlo
Uniqlo อีกแล้วเหรอคะเนย
ใช่ค่ะ คือแบบว่าผ้าใหม่สะอาดมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เหมือนแบบว่าเหมือนไม่ใช่มือสองนะคะ
ป๊า ด
แต่ว่าของเราเป็นมือสองนะคะ
อ่ะ
ลูกค้าจ๋าแบบใหม่มาก
อีกตัวไปเลยค่ะเนยค่ะ Uniqlo อีกนะคะ ลูกค้าค่ะ ป๊าด คุ้มๆมาก
อ่าใช่
Uniqlo ก็คือเกินสิบตัวไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ ที่เราแบบว่าเจอมาเนาะ
ใช่ค่ะ เรารื้อแบบว่าให้ลูกค้าดูเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสินค้าแพ็คมาจากต่างประเทศแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเราเห็นของพร้อมกันกับลูกค้าเลยนะคะ
อ่า พร้อมกัน
เนาะ
พร้อมกันนะคะ
ใช่ค่ะ หรือว่าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถ เอฟ ได้เลยกระสอบรีวิวนะคะ หยิบไปชิ้นหนึ่งสองชิ้นไม่มีแน่นอนนะคะ
อ่า
เพราะว่าของเราเป็นระบบบริษัทนะคะ อันนี้
ใช่แล้วค่ะ
เอา Uniqlo อีกแล้วค่ะพี่กล้วยค่ะ
เยอะมากอ่ะเนยค่ะ ต่อเลย
สำหรับลูกค้าท่านใด
Uniqlo ต่อเลย
อ่าชอบ Uniqlo นะคะเนยแนะนำเป็นกระสอบนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
อ่าแนะนำ เอฟกระสอบรีวิวเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ได้ชัวร์ตามนี้ทุกตัวแน่นอนนะคะ
เอามาอีกแล้วค่ะ
โอ้ย
มาอีกแล้วค่ะลูกค้าจ๋าโอ้สาวกอ่า Uniqlo
อ่ะต่อเลย
หยิบมาเจอแต่แบรนด์ Uniqlo นะคะ ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าท่านใดที่สนใจเป็นกระสอบใหม่เนาะบางท่านแบบว่าอยากเอาไปลุ้นเองนะคะ ลูกค้าจ๋าเราไม่ได้การันตีว่ากระสอบไหนจะเป็น
ค่ะ
Uniqlo เยอะนะคะ
อ่า
ลูกค้าจ๋าต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งนะคะ
เพราะว่าสินค้าแพ็คมาจากต่างประเทศเลยเนาะลูกค้าค่ะเราไม่ได้การันตีเนาะว่าจะมี
ใช่
Uniqlo ทุกกระสอบไหมหรือว่ามีเยอะน้อยแค่ไหนนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่ากระสอบที่เรารีวิวเนาะลูกค้าก็จะเห็นคร่าวๆแล้วนะคะถ้าชอบรีวิวก็
ใช่ค่ะ
F ได้เลยนะคะอันนี้ Nike นะคะ
แต่เราเน้นที่คุณภาพนะคะคุณภาพเกรด A เหมือนกันทุกกระสอบนะคะลูกค้าค่ะโอ้
ใช่ค่ะ ไม่ต่างกันค่ะพี่ด้วยจ๋า
อีกแล้วค่ะ Uniqlo อีกแล้วนะคะป๊าดเยอะมากคุ้มมากค่ะลูกค้าค่ะกระสอบนี้นะคะ Uniqlo เยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะ มีทั้งเป็นสวมหัวนะคะ เป็นเออเป็นเป็นสวมหัวนะคะ แล้วก็เป็นผ่าหน้านะคะ แต่ว่ามีหมวกทุกตัวนะคะ
ค่ะ อุ้ยสวย
สีสันนะคะ เป็นแบบสีพื้นๆเรียบๆมีมานะคะ ลูกค้าจ๋าสวยเกือบทุกตัวเลยเนาะ เอาจริงๆส่วนตัวก็ชอบนะคะพี่กล้วยค่ะ
อ่าคุ้มมาก ใช่
ขับขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ
ค่ะ
มาทำหมู่มาทำงานนะคะ ลูกค้าจ๋าคือก็ชอบเหมือนกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าเป็นเฉพาะหน้าหนาวนะคะ คือใส่ได้ทุกโอกาสเลยนะคะวัย
อ่า ของมันต้องมีอีกแล้วของมันต้องมีนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะวัยรุ่นใส่ได้นะคะ ผู้ใหญ่ใส่ได้เนาะผู้หญิงผู้ชายใส่ด้วยกันได้เลยนะคะ
ได้หมดได้หมดนะคะคิดว่าได้หมดนะคะลูกค้าค่ะทั้งหญิงทั้งชายเนาะได้หมดเลยนะคะ
อ่าใช่ใส่แบบเท่ๆก็ได้ค่ะพี่กล้วยค่ะเนาะผู้หญิงอ่าเพราะว่าคือใส่ได้อุ้ยสวย
ได้เหมือนกัน สวยเนาะ
ใช่ค่ะ ต้นทุนสุดคุ้มนะคะ ย้ำนะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนตกต่อตัว ห้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ
คุ้มมากลูกค้าไม่มีอะไรจะคุ้มไปกว่านี้แล้วค่ะโอ้ เอช แอนด์ เอ็ม ก็มาเด้ออย่าว่าแต่ Uniqlo นะคะ เอช แอนด์ เอ็ม เราก็มานะคะลูกค้าค่ะต้นทุนเพียงแค่ห้าสิบห้าบาทเท่านั้นลูกค้าค่ะคุ้มมากๆยังไงคะเนย
อ่ะอันนี้แบรนด์อะไรคะพี่คะ
Dickies ค่ะ
อ่า Dickies โอ้ย <laughs> นี่นะคะ ลูกค้าจ๋าแบรนด์ Dickies นะคะ
ลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าอยากมาดูสินค้าจริงก่อนก็ได้นะคะลูกค้าค่ะบริษัทเราอยู่สมุทรสาครนะคะเปิดทุกวันเลยนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ลูกค้าจ๋าพักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงนะคะ สามารถเข้าไปดูสินค้าได้เลยอาโกย
อ่า อ่ะขอโกย
อ่าจำนวนชิ้น
ขอโกยนิดนึงนะคะลูกค้าค่ะจำนวนโอ้ยเนยค่ะเห็นแวบๆแล้ว
อะไรคะขโมย
ไนกี้
ขโมยค่ะ
อ่ะให้ก่อนเลยนะคะลูกค้าค่ะเห็นแวบๆ
อ่าไนกี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เรารื้อมาประมาณเกือบครึ่งกระสอบเจอประมาณ
ป๊าบ
สามสี่ ตัวนะคะ ลูกค้าจ๋า Uniqlo นี่ค่อนข้างหลายตัวเลยนะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะ ลื้อหน่อยลื้อหน่อย อยากให้ลูกค้าเห็นแบบว่าหลากหลายหน่อยนะคะอ่ะอันนี้มิกกี้นะคะป๊าบหลากหลายนะคะลูกค้าค่ะยังไม่ครึ่งเลยนะคะเราลื้อยังไม่ครึ่งเลย
พี่กล้วยจ๋าเนยเจอ
อะไรคะ Converse
โอ้ย ลูกค้ารู้หมดแล้วค่ะ ว่าจะเก็บไว้ดูคนเดียวนะคะลูกค้าจ๋า
โอ้ย
เจอ Converse นะคะ ต้นทุน ห้าสิบห้า
อ่ะ
บาทนะคะ Converse ก็มานะคะ ลูกค้าจ๋า
ป๊าดคุ้มมากอ่ะอันนี้ให้ดูด้านล่างนะคะลูกค้าค่ะ
อ่าสีสันนะคะ ลูกค้าจ๋าค่อนข้างใหม่เลยนะคะ กระสอบนี้เนาะเนยว่ามันใหม่ดีนะคะสีสัน
เนาะผ้าเนื้อผ้าใหม่นะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะเนื้ออันนี้ Uniqlo นะคะ ไปไวนิดหนึ่งนะคะ ลูกค้าจ๋าจำนวนชิ้นค่อนข้างเยอะนะคะ
อ่า
สีสันนะคะ หลากหลายเลยนะคะ
ว้าอันนี้ลายปักมาเลยเด้อ ลายปักมาเลยนะคะ
ยังไงคะพี่ก้อยขา
ด้านหลังนะคะ ลูกค้าปักอมปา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 นะคะปาสวยมาก ลายปักลายปาดมากนะคะ ลูกค้าค่ะปาดคุ้มมากนะคะ ลูกค้าค่ะอ่ะ เราก็รื้อให้ลูกค้าดูคร่าวๆประมาณนี้ค่ะเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะนี่สวยเลยนะคะ
อ่ะ เราก็ยังไม่อยากไปนะคะ
ยังไม่อยากไปนะคะ เพราะว่าสวย
เราไม่อยากไปนะลูกค้าค่ะว่าเป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะลูกค้าค่ะ
อ่า
เอาสวยจริงๆสวยมากผ้าค่อนข้างใหม่มากนะคะลูกค้าค่ะคุ้มมากๆเลยนะคะ
อันนี้อะไร เอาง่ายๆค่ะลูกค้าค่ะ เอฟ กระสอบนี้ไปไม่เสียใจนะคะ เพราะว่าขายได้เลยนะคะเนาะสามารถแบบว่าทีนี้ขายเขาให้เขาขายตัวนะคะ
ค่ะ อ่า
สามารถขายได้เลยนะคะ
อ่าใช่แล้วค่ะ
เอาอาดิดาสค่ะ
อ่ะสุดท้าย
อ่ะสุดท้ายขอปิดที่
สุดท้ายยังเป็น Adidas อยู่นะคะลูกค้าค่ะคุ้มมากๆเลย
อ่าใช่ค่ะ อันนี้รื้อคร่าวๆนะคะ ท้ายๆกระสอบอาจจะเจอแบรนด์เยอะๆก็ได้นะคะ
ใช
ลูก่ค้าจ๋าอันนี้เราแค่ประมาณการให้ดูนะคะ
นะคะ อ่านี่เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวทวนรายการให้อีกรอบนึงนะคะหมวดนี้จะเป็นสเวตเตอร์มีฮูดผู้ชายนะคะลูกค้าค่ะงาน Japan ล็อต ดี เอ ของเรานะคะร้อยกิโลราคา หนึ่งหมื่น บาทจำนวนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวนะคะตกตัวหนึ่งเพียงแค่ห้าสิบห้าบาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ค่ะ หน้าเว็บไซต์นะคะ Facebook นะคะ ไอ จี ค่ะ โทรเข้ามาสอบถามหรือว่าเข้ามาที่หน้างานก็ได้นะคะ บริษัทบัคของเราเปิดทุกวันค่ะ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ แล้วก็ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ